สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในเรื่องราววนๆอยู่กับเรื่องของบางกอก เรื่องของธนบุรีและแม่น้ำเจ้าพระยากันอยู่นะครับ ประเด็นแรกที่เราจะมาดูกันเลยก็คือเรื่องของที่ผ่านมาเนี่ยครับเขามีประเด็นดราม่าว่าในภาษาไทยในภาษาอังกฤษนะครับเขาจะเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงกรุงเทพเนี่ยจากคำว่าแบงกอก ให้เป็นการใช้คำว่ากรุงเทพมหานครในการ reference ถึงเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับ แทนที่จะใช้คำว่าแบงกอกเหมือนเดิม ซึ่งก็เป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงอยู่พักหนึ่งว่าทำไมต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทำไม นะครับ คืออย่างนี้ว่า ประเด็นนี้ก็คือเขาเปลี่ยนเพื่อให้มันตรงตัวนะครับ เพราะว่าชื่อของกรุงเทพมหานครในภาษาอังกฤษเนี่ยกลับใช้เป็นชื่อเมืองว่าแบงกอกซึ่งมันไม่ตรงตัวนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นข้อสงสัยทำให้ต้องเปลี่ยนชื่อนี้กันนานนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ ตอนจบของประเด็นดราม่านี้ก็คือจบที่ว่าใช้ได้ทั้งสองชื่อนะครับ ทั้งแบงกอกและทั้งกรุงเทพมหานครใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ พอพูดถึงเรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถาม question mark ขึ้นมาว่าเอ้า แล้วทำไมเราไม่เรียกกรุงเทพเราไม่ reference กรุงเทพว่ากรุงเทพมหานครตั้งแต่ต้นล่ะทำไมเรา reference กรุงเทพมหานครว่าแบงกอก ทำไมล่ะ นั่นคือประเด็นแรกของเรานะครับ ชื่อแบงกอกมาจากไหนนะครับทำไมต้องเรียกว่าแบงกอกทำไมไม่เรียกกรุงเทพมหานคร เหตุผลมันมาจากเหตุการณ์นี้ครับ มันมีสามภาพหลักนะครับ ที่เราจะต้องพูดถึงกัน สามภาพนี้มันเป็นภาพที่มันเป็นภาพย่อของเรื่องราวทั้งหมดนะครับ หลายคนเริ่มเดาได้แล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเหตุเกิดจากรสี่ครับรสี่แต่ท่านเขียนจดหมายไปเจริญสัมพันธไมตรี กับชาวตะวันตกนะครับ และในจดหมายเนี่ยท่านเขียนภาษาอังกฤษท่านเขียน reference ถึงเมืองหลวงของประเทศไทยของสยามในตอนนั้นว่าใช้คำว่าแบงกอก คือรสี่เขียนจดหมายใช้คำว่าแบงกอกในการ reference ในการอ้างอิงถึงเมืองหลวงของสยามประเทศตอนนั้น และฝรั่งนะครับเขาก็เลยเห็นว่ากษัตริย์เมืองสยามเนี่ย reference เมืองหลวงของตัวเองว่าแบงกอก ฝรั่งเขาก็เลย เรียกตาม กษัตริย์ของสยาม นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นฝรั่งเนี่ยเขาจึงเข้าใจว่าอ๋อเมืองหลวงของไทยเมืองหลวงของสยามเรียกว่าแบงกอกนั่นเองนะครับเรียกอย่างนี้นี่เอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยสมัยรสี่เนี่ย คำว่ากรุงเทพเนี่ยมันจะไม่มีใช้ครับคำนี้ เขาจะใช้คำว่า เมืองธนบุรีและเมืองพระนครแทนนะครับสองเมืองนี้แทนนะครับ ซึ่งไอ้เมืองธนบุรีเนี่ยก็คือวงเล็บไว้ก่อนแล้วกันว่ามันคือบางกอกนะครับวงเล็บไว้ก่อน นะครับเพราะฉะนั้นในสมัยก่อนนะครับคำว่ากรุงเทพมหานครมันยังไม่มีฝรั่งเขาเลยไม่รู้จักเขารู้จักแต่คำว่าแบงกอกตามที่รสี่ท่านใช้เพราะงั้นฝรั่งเขาก็เลยเรียกตามนั่นเองนะครับ ซึ่งคำว่ากรุงเทพมหานครเพิ่งมาเรียกกันในประมาณช่วงปีสองห้าหนึ่งสี่เมื่อไม่นานนี้เองนะครับชื่อจังหวัดชื่อนี้มันเพิ่งโผล่มาเมื่อไม่นานนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของการรวมจังหวัดธนบุรีพระนครก็เป็นจังหวัดใหม่นะครับอันนี้ไว้รายละเอียดไม่ค่อยพูดถึงนะครับอันนี้ไปต่อประเด็นแรกจบแล้ว นี่คือภาพของ กรุงเทพมหานครนะครับ ภาพนี้นี่เอง ซึ่ง ถ้าเราเราเรียนกับครูนะครับถ้านักเรียนเรียนกับครูนะครับครูจะสอนเสมอว่าเมื่อมองเห็นแผนที่กรุงเทพให้มองหารองเท้าให้เจอนะครับมองหารองเท้าหรือใบหูให้เจอซึ่งหลายคนคงเจอแล้วนะครับ แต่อันนั้นเดี๋ยวไปพูดถึงกันต่ออ่ะอย่างแรกเลยประเด็นที่พูดถึงก็คือ ในแผนที่ภาพนี้นะครับ ธนบุรีอยู่ตรงไหนพระนครอยู่ตรงไหนที่เราพูดเมื่อกี้ มันคือแผนที่กรุงเทพในปัจจุบันแต่มันเกิดจากการรวมกันของสองจังหวัดในกรุงเทพก็คือพระนครกับธนบุรี เพราะงั้นอันไหนคือพระนครอันไหนคือธนบุรีเฉลยไปเลย ฝั่งนี้คือฝั่งธนบุรีฝั่งนี้ฝั่งพระนครอ่ะเขาแบ่งกันยังไงคิดว่าหลายคนคงเดากันได้แล้ว ใช่แล้วครับเขาแบ่งจากฟรุต แม่น้ำขวางกั้นนั่นเองนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาที่ขวางกั้นนะครับคือตัวแบ่งเขตธนบุรีและพระนครนะครับนั่นเองนะครับนั่นเอง โอเคไปต่อ ประเด็นแรกจบแล้ว เรารู้แล้วว่าคำว่าแบงกอกมาจากไหนแบงกอกมาจากการที่รอสี่ท่านใช้เขียนจดหมายไปถึงชาวตะวันตกชาวตะวันตกก็เลยรับเอาคำนี้มาซึ่งรอสี่ใช้คำว่าแบงกอกเพราะสมัยของรอสี่นั้นคำว่ากรุงเทพมหานครยังไม่ใช่ชื่อเรียกเมืองหลวงของเรานะครับตอนนั้นนะครับ อ่ะไปต่อไปต่อประเด็นที่สองชื่อบางกอกมาจากไหนนะครับอันนี้ใช่หรือเปล่าอันนี้บางกรอบนะครับพิซซ่าไม่ใช่นะครับอันนี้ อ่ะ บางกอกแน่นอนครับเกิดจากสองคำรวมกันนะคำว่าบางกับคำว่ากอกนะครับอันนี้สองคำมารวมกันนะครับโดยคำแรกนะครับคำว่าบางเนี่ยครับมันหมายถึงระดับมันหมายถึงพื้นที่หรือทางที่มันน้ำเนี่ยมันขึ้นลงตามระดับได้นะครับมันขึ้นลงลงได้ เอ่ออย่างหนึ่งที่สังเกตก็คือแผนที่นี้นะครับมันคือแผนที่ที่หมายที่บอกว่าตรงจุดไหนบ้างที่มี เมืองหรือหมู่บ้านที่มีคำว่าบางซึ่งสังเกตได้เลยครับว่ามันจะกระจุกกันอยู่ตรงบริเวณภาคกลางนะครับ ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับเนื้อหาครั้งที่แล้วว่าภาคกลางของไทยเกิดขึ้นแบบไหนครับ ใช่เกิดขึ้นแบบดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำก็คือเกิดจากการกระทำของแม่น้ำที่เวลาปากน้ำมันไหลมาจนถึงตับถึงถึงถึงปากน้ำครับน้ำจืดไหลมาจากปากน้ำทำให้ความเร็วน้ำลดลงและทำให้เศษดินหินตะกอนแร่ธาตุอินทรีย์วัตถุทั้งหลาย ค่อยๆตกตะกอนไปพื้นดินเพราะฉะนั้นพื้นดินภาคกลางจึงเกิดจากการตกตะกอนนั่นเองครับที่เรียกว่าดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำและไอ้ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับพื้นที่ที่เป็นแบบนั้นนะครับมันจะเป็นพื้นที่ที่ น้ำไหลขึ้นลงได้ง่ายพูดได้ง่ายคือถ้าเกิดว่าวันไหนน้ำทะเลหนุน บริเวณที่เป็นดินดอนปากแม่น้ำเหล่านั้นก็จะท่วมทันที หรือไม่ต้องน้ำหนุนก็ได้แค่ฝนตกหนักๆเข้าก็น้ำขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นภาคกลางของไทยนะครับเดาอย่างกรุงเทพนี่แหละมีหลายบางมากบางกอกน้อยบางกอกใหญ่บางแคบางขุนนนท์บางขุนศรี บางไผ่บางเสาธงบางรักบางจากบางฉนังบางยี่เรือคือมีแต่บางมันบอกบอกว่าภาคกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ที่น้ำไหลขึ้นไหลลงและเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำท่วมนั่นเองนะครับ ซึ่งมันสอดคล้องกันกับ เหตุการณ์ไอเหตุปรากฏการณ์ในในตอนที่แล้วก็คือเรื่องของการที่น้ำมาตกไอการที่เกิดดินดินแบบดินสามเหลี่ยมดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าบางมันเป็นการบ่งบอกถึงลักษณะภูมิศาสตร์อย่างหนึ่งครับว่าเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมง่ายไหลขึ้นไหลลงได้ง่ายนะครับเพราะงั้นคำว่าบางของคำว่าบางกอกได้แล้วมันคือพื้นที่ที่น้ำท่วมง่ายคิดแบบง่ายๆนะครับ มันคือพื้นที่ น้ำ ท่วมง่าย นี่คือคำแปลอย่างง่ายๆนะครับพื้นที่น้ำท่วมง่าย ไปต่อ แต่คำว่ากอกครับคำว่ากอกเนี่ยมันมีที่มาหลายอย่างนะครับเขาบอกว่ามันมีหลายแนวทางมากกว่านี้ด้วยซ้ำมากกว่าสามอย่างด้วยซ้ำแต่ว่าครูเอามาแค่สามอันนะครับก็คือแนวคิดที่หนึ่ง สอง สามอย่างนี้ที่ดูก็คือภูมิศาสตร์พืชพันธุ์ท้องถิ่นและคำต่างชาติซึ่งมันเป็นมันเป็น แค่แนวทางเบื้องต้นซึ่งมันไม่สามารถสรุปได้เพราะมันเก่าเกินไปนะครับ อันแรกแนวคิดภูมิศาสตร์เอาอย่างเร็วเลยนะครับเพราะเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่เป็นดั้งเดิมอยู่แล้วอย่างแรกเลยครับพื้นที่บางกอกอยู่ตรงนี้ชึบบางกอก มีน้ำล้อมรอบเกือบทั้งหมดเลย ลักษณะคล้ายเกาะเขาจึงเรียกว่าบางเกาะ ต่อมาจึงมีการเรียก เพี้ยนเสียงไปเรื่อยๆบางเกาะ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 สุดท้ายกลายเป็นบางกอก จบอย่างง่ายดายเร็วมากเลย ต่อมาก็คือเรื่องของพืชพันธุ์ท้องถิ่นคือเขาบอกเขาสันนิษฐานว่าแถวนี้น่าจะมีต้นมะกอกเยอะเพราะแถวนี้เคยมีวัดหนึ่งก็คือวัดอรุณชื่อวัดเดิมว่า วัดมะกอก และทำให้แถวนี้เป็นพื้นที่ที่เขาบอกว่าน้ำท่วมง่ายเป็นบางไงเป็นพื้นที่น้ำท่วมง่ายและมีต้นมะกอกเยอะคนไทยก็เลยเรียกอย่างง่ายๆว่าบางมะกอกก่อนจะเพี้ยนเสียงจนเหลือเป็นเพียงแค่บางมะกอกบางมะกอกบางมะกอกบาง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 กอกซะอย่างนั้น นั่นเองนะครับ แนวคิดนี้ก็ง่ายก็คือมีต้นมะกอกแค่นั้นเองนะครับจบไปต่อ แนวคิดต่อมาครับอันนี้ต่างจากชาวบ้านนิดนึงครับคือมันมาจากคำภาษาต่างชาติก็คือภาษามาลายู คำว่าคดเคี้ยวของภาษามาลายูเนี่ยเขาใช้คำว่าเบนโคกนะครับเบนโคกคดเคี้ยวเลี้ยวรถคดโค้ง เพิ่มเติมครับมาลายูคือแถวมาเลเซียประมาณนั้นละกันนะครับใกล้มาเลเซียนะครับ อ่ะคือครับพอเขาบอกว่าบางกอกเนี่ยมันมีพื้นเป็นเป็นพื้นที่คดเคี้ยวเอามันคดเคี้ยวยังไงวะคือครับมันคดเคี้ยวเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาตรงแถวบริเวณบางกอกตรงนี้ มันเป็นพื้นที่ที่มีแม่น้ำค่อนข้างที่จะแบบ เลี้ยวรถคดโค้งหักศอกหักโน้นหักนี่เยอะมากเลยคือมันเลี้ยวรถคดโค้งมากครับมันเลี้ยวรถคดโค้งชนิดที่ว่าถ้าเป็นด่านในเกมขับรถก็คงจะต้องชนและตกเหวกันมาสักสามสี่รอบนะครับ คือมันคดเคี้ยวมากเพราะงั้นเวลาที่ชาวเดินเรือเขาถามว่าไปไหนมาเหรอไปไหนมาเหรออ๋อจะไปแถวเบนโคกซะหน่อยแถวที่ที่มันคดเคี้ยวซะหน่อย ก็เลยเรียกเพี้ยนเสียงกันมาจากเบนโคกเบนโคกกลายเป็น บางกอกนั่นเองนะครับ จบแล้วเรื่องนี้ ประเด็นต่อมานะครับตอนต้นทิ้งไว้ก็คือเรื่องของบางกอกธนบุรีนะครับทีนี้มันมีคำสองคำนี้บางกอกธนบุรีบางกอกธนบุรีมันคือที่เดียวกันไหมมันเหมือนกันไหมนะครับสรุปอย่างง่ายด้วยภาพเดียวครับ พอจะได้ความหมายไหม สรุปแบบง่ายอีกทีนะครับก็คือบางกอกและธนบุรีเนี่ยมันคือที่เดียวกันมันสามารถใส่เครื่องหมายเท่ากับได้เลยนะครับใส่หมายเท่ากับได้เลย แต่มันแตกต่างกันตรงไหนมันแตกต่างกันตรงที่ว่า บางกอกเป็นชื่อแบบชาวบ้าน ส่วนธนบุรีเนี่ยเป็นชื่อแบบทางการ อย่างเช่นชาวบ้านคุยกันว่าไปซื้อมะม่วงที่ไหนออกไปซื้อที่บางกอกมาจ้า แค่นั้นเอง ส่วนชื่อทางการคือเป็นชื่อในเอกสารราชการในชื่อแบบของยศถาบรรดาศักดิ์เช่นเจ้าเมืองธนบุรีนายพระขนอนธนบุรี ซึ่งมันเป็นชื่อทางการนะครับชื่อทางการนะครับ เพราะฉะนั้นในความหมายเนี่ยมันคือที่เดียวกันมันคือ location เดียวกันแต่แค่เรียกชื่อแบบทางการและชาวบ้านเสมือนหนึ่ง หัวลำโพง มันไม่ได้ชื่อสถานีรถไฟหัวลำโพง มันชื่อว่าสถานีกรุงเทพ แต่ก็ทุกคนก็เข้าใจกันว่ามันคือที่เดียวกันแต่มันเป็นชื่อทางการกับชื่อบ้านๆนะครับ ไปต่อ สรุปนะครับก็คือเรื่องของคำว่าแบงกอกนะครับคือรอสี่เนี่ยท่านเป็นคนที่ใช้จดหมายไปถึงชาวตะวันตกจึงทำให้ชาวตะวันตกเนี่ยรับเอาคำว่าแบงกอกมาใช้ตามคำเรียกของกษัตริย์สยามนี่คือประเด็นแรก ประเด็นต่อมาอ่ะกรุงเทพและธนบุรีมันคือคนละที่กันตอนแรกนะครับ กรุงเทพมันเกิดจากการที่เอาจังหวัดธนบุรีและจังหวัดพระนครมารวมกันนะครับ จึงทำแล้วก็แล้วก็แล้วก็อีกประเด็นนึงคือเรื่องของธนบุรีกับบางกอกคือที่เดียวกันนะอันนี้ไปทีละนิดต่อมาบางกอกคือพื้นที่ของบางกอกน้อยบางกอกใหญ่บางกอกบางกอกเมื่อก่อนใหญ่กว่านี้เพราะมันเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับตอนหลังแยกมาเป็นบางกอกน้อยบางกอกใหญ่นะครับแบ่งกันด้วยคลองมอญ ทีนี้แนวคิดที่มาของชื่อบางกอกมีอยู่สามอย่างที่มาก็คือพื้นที่คล้ายเกาะนะครับเป็นพื้นที่น้ำท่วมง่ายที่คล้ายเกาะเลยเรียกว่าบางกอกก่อนจะเป็นบางกอก และก็มีต้นมะกอกมากเป็นพื้นที่น้ำท่วมง่าย ที่มีต้นมะกอกเยอะก็เลยเรียกว่าบางมะกอกก่อนจะเป็นบางกอกในเวลาต่อมาและก็สุดท้ายคือคำภาษามาลายูคำว่าเบนโคกนะครับ ก็คือคำว่าคดเคี้ยวในภาษามาลายูเพราะแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณบางกอกมีความคดเคี้ยวเป็นอย่างมากนั่นเอง โอ้เนื้อหาเร็วมากเลยนะวันนี้นะครับเป็นเนื้อหาเก่านะครับมันเร็วมาเร็วแล้วนี่ครับใครไม่ทันก็ถอยไปดูนะครับถอยไปดู ต่อประเด็นนี้เป็นประเด็นใหม่ของม ห้า แล้วนะครับของระดับชั้นนี้แล้วนะครับก็คือเรื่องของชื่อแม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพมีแม่น้ำผ่านสายเดียวครับก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งในภาพนี้มันมีมันมีมันมีกรณีบางอย่างน่าสนใจอยู่ฝรั่งเขาเขียนครับว่า the แม่น้ำ river at Bangkok ซึ่งถ้าเกิดเราแปลตรงตัวก็คือ the แม่น้ำ river แม่น้ำ river แม่น้ำ river เพราะงั้นพูดได้ง่ายคือฝรั่งเนี่ยเขาเขาเขาแปลแบบตรงๆเลยนะแม่น้ำ แม่น้ำแม่น้ำอีกแล้ว ณ ณ บางกอกก็คือกรุงเทพ พูดง่ายๆคือเขาต้องการสื่อความหมายว่านี่คือภาพถ่ายของแม่น้ำแม่น้ำหน้ากรุงเทพ แปลว่าอะไร สรุปอย่างง่าย เดิมทีครับสมัยก่อนนะครับคนไทยเนี่ยเขาไม่ได้มีชื่อเรียกเป็นทางการของแม่น้ำเจ้าพระยา เขาก็เรียกแม่น้ำเจ้าพระยาว่าแม่น้ำ คนในกรุงเทพเขาก็เรียกแม่น้ำมาตลอด เขาไม่ได้มีชื่อจำเพาะเจาะจง เพราะงั้นเมื่อเวลานักเดินทางชาวต่างชาติเขาเดินทางมาเขาก็ถามโอ้ you this is อะไรเนี่ย river อะไรเนี่ยอ๋อแม่น้ำไง ฝรั่งก็เลยอ๋ออ๋ออ๋อแม่น้ำ river นี่เอง เพราะงั้นในความเข้าใจก็คือแม่น้ำนี้ถูกเรียกชื่อว่าแม่น้ำก็คือแม่น้ำแม่น้ำไปเลยนะครับนั่นคือชื่อเดิม นะครับคือแม่น้ำแม่น้ำนะครับ แล้วชื่อแม่น้ำเจ้าพระยานี่มาจากไหนเจ้าพระยาคือใครใครคือเจ้าพระยาเดี๋ยวจะอธิบายอย่างง่ายให้ฟังนะครับพยายามที่จะสรุปให้ง่ายที่สุดแล้วนะครับวันนี้ นี่คือภาพเปรียบเทียบเท่านั้นนะครับนี่คือภาพของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วกันนะครับ เจ้าพระยา ภาพแม่น้ำเจ้าพระยา และบริเวณนี้คือบริเวณของปากแม่น้ำคือจุดเชื่อมต่อระหว่างน้ำจืดของแม่น้ำกับน้ำเค็มของทะเล ซึ่งบริเวณนี้เคยมีชุมชนอยู่ครับชุมชนมีบ้านคนอยู่ครับติ๊งบ้านคนอยู่นี้ บ้านเอียงๆหน่อยนะครับเพราะเมาส์กูเอียงนะครับ มีบ้านคนอยู่ซึ่งหมู่บ้านตรงนี้ชุมชนเนี้ยเขานับถือเทวรูปที่ชื่อว่ากำมะระเตง แต่กำมะระเตงเป็นชื่อที่คนไทยไม่เรียกกันคนไทยเขาเรียกชื่อว่าพระประแดง วงเล็บพระประแดงนี้ไม่ใช่พระประแดงตรงที่เรารู้จักในปัจจุบันแต่ชื่อพระประแดงนี้เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งในอดีตนะครับ และอย่างแรกเลย ตรงบริเวณปากน้ำนี้ปากน้ำนะมีชุมชนที่นับถือเทพพระประแดง คนก็เลยเรียกชุมชนนี้ว่าอะไรดีตั้งชื่อว่าอะไรดีชุมชนตั้งอยู่ตรงปากน้ำนับถือเทพพระประแดง ตั้งชื่อว่าอะไรดีที่มันจะสอดคล้องกันแบบคนไทย ใช่ครับเขาก็เรียกว่าชุมชน ปากน้ำ พระประแดงนั่นเองเรียกตามตรงตัวเลยเพราะชุมชนนี้อยู่ตรงปากน้ำและนับถือเทพพระประแดง ง่าย make sense บริเวณปัจจุบันของตรงนี้ก็คือคลองเตย นี่คือบริเวณปัจจุบันของแม่น้ำของปากน้ำพระประแดงเก่าคือคลองเตย ไปต่อ พอวันเวลาผ่านไปครับแผ่นดินเริ่มงอกออกไปครับอย่างที่บอกครับดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเกิดขึ้นเป็นแผ่นดินขึ้นงอกออกไปเรื่อยๆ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 จากเดิมที่ปากน้ำอยู่บริเวณตรงนี้ อยู่แถวนี้ชุมชนปากน้ำแถวนี้ ก็เปลี่ยนใหม่ปากน้ำมันก็ขยับออกไปไกลขึ้นอยู่ในพื้นที่ตรงที่วงกลมซึ่งในสถานการณ์จริงเนี่ยมันมีปากน้ำใหม่ที่มันยื่นออกมาอันเดียวแต่ภาพนี้ภาพเปรียบเทียบเฉยๆให้เข้าใจนะครับ เป็นปากน้ำใหม่ยื่นออกมา แล้วชุมชนที่เคยอยู่ตรงเนี้ย ที่เคยอยู่ตรงเนี้ย ผู้คนเขาก็อพยพย้ายถิ่นกันไปอยู่ในบริเวณดินแดนใหม่ด้วยนะครับเพราะมีที่ทำกินเพิ่มไงเขาก็ไปสร้างหมู่บ้านใหม่ขึ้นบริเวณปากน้ำใหม่นี้นะครับ และไม่เท่านั้นครับชุมชนตรงนี้ก็ยังคงเอาความเชื่อเรื่องของ เทพพระประแดงไปด้วยนะครับเอาความเชื่อไปด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าชุมชนใหม่ที่ตั้งเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเทพใหม่เขาแปลชื่อจากพระประแดงเป็นชื่อไทยเป็นชื่อเจ้าพระยาเพราะเดิมทีเจ้าพระยานี้เขาเป็นรูปปั้นที่ชื่อว่าเจ้าพระยาแสนตา แต่คนไทยก็เรียกสั้นๆว่า เจ้าพระยา อ่ะ เพราะงั้นชุมชนที่เกิดใหม่ชุมชนปากน้ำที่เกิดใหม่นี้ทายสิครับว่าได้ชื่อว่าอะไร เป็นชุมชนติดปากน้ำนับถือเทพเจ้าพระยา ทายสิครับว่าชื่อว่าอะไร ใช่ครับเขาเรียกว่าชุมชนปากน้ำเจ้าพระยา เพราะเขานับถือเทพเจ้าพระยาและตั้งอยู่บริเวณปากน้ำชุมชนนี้เลยเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปอีกชุมชนปากน้ำเจ้าพระยาเป็นชุมชนที่อยู่ปากน้ำและนับถือรูปปั้นเทวรูปเจ้าพระยา แล้วเจ้าพระยามีชื่อเดิมว่าอะไรตอนแรกมีชื่อเดิมว่า พระประแดง และพระประแดงมีชื่อเดิมว่ากำมะระเตง มันเริ่มซับซ้อนแล้วไปต่ออีกนิดนึง จะจบแล้ว ทีนี้ครับต่อมาครับชุมชนปาก ชุมชนปากน้ำเจ้าพระยาบริเวณแถวนี้นะครับปากน้ำเจ้าพระยาบริเวณแถวนี้ ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสมุทรปราการ ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ในสมัยหลังๆมา ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสมุทรปราการนะครับแต่เขาเปลี่ยนเพียงแค่ชื่อชุมชน แต่ชื่อของปากน้ำเนี่ยบริเวณปากน้ำเพียวๆเนี่ยยังคงเรียกอย่างเดิมอยู่ก็คือปากน้ำเจ้าพระยาเพราะเป็นปากน้ำของชุมชนที่นับถือเทพเจ้าพระยา เขายังคงเรียกปากน้ำเจ้าพระยานี้อยู่เรียกชื่อเดิมอยู่ และและและผู้คนก็เลยเกิดคำถามมาครับว่าเอ๊ะ เออแม่น้ำที่เราเห็นทุกวันเนี้ยมันคือแม่น้ำชื่อว่าอะไรวะ เขาก็เลยบอกว่างั้นเรียกนี้แล้วกันเรียกชื่อแม่น้ำตามชื่อของปากน้ำที่มันเป็นทางเข้าออกแล้วกัน ก็เลยเรียกชื่อแม่น้ำเจ้าพระยาเรียกชื่อแม่น้ำนี้ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาตามชื่อของปากน้ำเจ้าพระยา งงไหม งงไหม ถ้าสรุปอย่างสั้น ชื่อแม่น้ำเจ้าพระยามันมาจาก ปากแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งปากแม่น้ำเจ้าพระยามีชุมชนหมู่บ้านที่นับถือเทพเจ้าพระยาอยู่ เขาจึงเรียกชื่อเจ้าพระยาเพราะเป็นรูปปั้นเทวรูปที่ชื่อว่าเจ้าพระยา ตั้งอยู่ตรงปากน้ำเขาจึงเอาชื่อปากน้ำมาตั้งเป็นชื่อแม่น้ำทั้งสายเพราะมันเชื่อมต่อกัน งงขึ้นไหม หวังว่าจะได้เนื้อหากันไปบ้างตรงนี้นะครับ ทีนี้ภาพนี้ครับคือภาพที่แสดงให้เห็นถึงเจ้าพระยานะครับว่ามันเป็นแบบโอ้ยออกไปถึงไกลเลยออกไปถึงที่เออเออเอออ่าวไทยเลยนี่คดเคี้ยวเลี้ยวรถคดโค้งมากเลยไปถึงคุ้งตรงนี้โอ้ยเต็มไปหมดเลยกว่าจะออกมาจนถึงนี่ได้ยาวนานมากไกลมากนะครับ อ่ะไปดูต่อนะครับไปดูต่อไปดูต่อ อ๋อตรงนี้ สตรีวัดระฆัง มองหาง่ายครับสตรีวัดระฆังมองหาง่ายครับมองหาง่ายมากเลยเพราะสตรีวัดระฆังหลังคาเป็นเหลี่ยมๆนะครับและอยู่ติดแม่น้ำเพราะงั้นหาเจอง่ายครับ อ่ะสรุปสรุปเนื้อหาจบแล้วสรุปชุมชนปากน้ำพระประแดงนะครับเป็นชุมชนที่นับถือเทวรูปพระประแดงอยู่บริเวณปากน้ำเก่าตอนแรกปัจจุบันคือคลองเตยนะครับปัจจุบันคือคลองเตยนะครับคลองเตยนะครับบริเวณนั้น ชื่อปัจจุบันคือคลองเตยนะครับ ต่อมายุคสมัยผ่านไปดินแดนพื้นดินมันงอกออกไปเรื่อยมันงอกไปครับ มันงอกไปใหม่ปากน้ำก็ขยับออกไป ทำให้เกิดชุมชนใหม่คือชุมชนปากน้ำเจ้าพระยาเพราะชุมชนนี้อยู่บริเวณปากน้ำแห่งใหม่อยู่บริเวณปากน้ำและนับถือเทพเจ้าพระยาซึ่งเทพเจ้าพระยา ก็คือพระประแดงคนเดียวกัน ต่อมาครับ เมืองชุมชนปากน้ำเจ้าพระยาถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสมุทรปราการ แต่เปลี่ยนแค่ชื่อเมือง ชื่อของปากน้ำยังเรียกเหมือนเดิม ผู้คนเลยตั้งชื่อแม่น้ำโดยอาศัยจากปากน้ำว่าปากน้ำมันชื่อว่าอะไรก็ตั้งชื่อแม่น้ำว่าอย่างนั้นแล้วกันซึ่งปากน้ำมันเป็นชุมชนที่นับถือเทพเจ้าพระยา ชื่อว่าปากน้ำเจ้าพระยาเขาจึงเรียกแม่น้ำทั้งสายนี้ตามชื่อปากน้ำก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง นี่ไงคือไม่รู้ว่าแม่น้ำชื่ออะไรดี ก็เลยเอาชื่อปากน้ำมาเรียกซะเลย โอเค เพราะงั้นนี่คือเนื้อหาของวันนี้ครับ หวังว่าจะได้ความรู้ในเรื่องของใกล้ตัวโรงเรียนเรามากขึ้นนะครับเรื่องของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหลังจากนี้เดินเรียนจบก็ไปหาเซเว่นพนักงานเซเว่นได้เลย ไปซื้อของเซเว่นแล้วก็บอกเขาเลย น้อง แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ชื่อมันมาจากชุมชนที่นับถือเทพเจ้าพระยานะ แล้วเดินจากมา ให้เขาเกิดความสงสัย แต่เราได้ทำการขิงความรู้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้น เนื้อหาวันนี้หวังว่าคงจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยทีเดียวแหละนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้ตั้งใจรับฟังรับชมนะครับเนื้อหาอาจจะพูดเร็วไปบ้างก็ย้อนไปดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากที่รับฟังเดี๋ยวมีการบ้านให้ทำนะครับก็ไปทำกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ